กลางมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ใช่
ตาจะตั้งไหม
ตาตั้งไว้
ตั้งเลยจ้ะ ตา อ่าตายับเข้า
มาแม่พีกินข้าวกับตา
กินกินเลยค่ะ
ตาสวัสดีครับวันนี้
ผมทานแล้ว
มากินข้าวกับตาเด้อมื้อนี้เด้อ ลวกผักหนามลวกผักหนามลวกผักหนาม
แมน ตากินคนเดียวกลับเยอะเลย
ลวกผักหนาม อืมโอ้ยกับบ่คิดว่าบ่คิดว่าอันสิมีกับข้าวเนาะไปไปอันนั้นมาก็ซื้อซื้อมา
<laughs> นอก อืม
เฮาไปเฮาไปในบ้านก็ซื้อมา
อดี ไว้กินตอนกลางวันกินไม่หมดก็กินตอนกลางวัน
อ่า ใช่กินตอนกลางวันเนาะเดี๋ยวป้าเขาก็มา อืม มีแจวมีแจวบองพร้อม
อืม เจียวเจียวกับมีหลายเจียวเลยตา
อืม อันนี้อันนี้แจว
เจียวเจียวจำต้ม
ยัง อืม
อันนี้เจียวจำ
อืม
หนึ่งพัก
เนาะ
แมน
อืมแจวผมจะหนึ่งเหรอ
มีหลายสูตร เพราะว่าถ้าจำต้มก็ต้องขมๆนิดนึง
อืม
มันจะได้อร่อย
โอ้ยแม่พี่ก็เห็นห้างหมดแดงสองสามห้างมืออื่นมืออื่นไปแย่
มองมองเข้าไปแย่เนาะบตา
มื่อนี่นี่เลาะห้วยนี่ใกล้ๆนะอืมมองไม่
มองไม่แล้วบ่ โอ้ไปสะ
อืม มีกับตะกร้าก่อน
อ๋อ
ยาหนิงมาก่อน
เออตะกร้าได้อยู่เดี๋ยวให้เจะหนิงมายังไปแย่เนาะ
อืม อืมยาหนิงมาซะก่อนจะไปแย่
แม่น
อืม เมื่อวานเขาซื้อต้มมากินเมื่อวาน
อ๋อแสดงว่าตาชอบกินต้ม
แม่มันมันได้มันได้มันได้สดน้ำ
ต้มต้มเปื่อยๆหน่อยเนาะ อืม
มาจะลองกินข้าวมา
ส่วนน้ำห้อน
แซ่บค่ะ
มาจะลองมา
โอ้กับข้าวมีแต่ของแซ่บเนาะ
อืม ขัวแม่งที่ซ่อน
ๆอืม
ขัวแม่งดักแด้
เจ้าบ่เฮ็ดอ่ะนะ
อัน แล้วแม่เขาซื้อมาอันอยูรถกับข้าวนะซื้อมาจากตลาดว่า
แม่นละตา
อืม อันนี้ข่อยก็ไปซื้อเฮือนนั้น อันร้านค้าเขา
ไม่ยังอันนี้ ชุบมึงมี
เจพิมพ์ไม่ลาบ
โอ้
อืมลาบเจพิมพ์ต้ม
เจ
ตา
เจพิมพ์
พิมพ์
ยายบอกว่าซุปบังมี่
เดี๋ยว
อืม
อันปู
อืม อืม
เนี่ย ยายว่ามองนี่มันแดดเอาอันนั้นมาขังเนาะ
อืม
เนาะแม่น
นี่เนาะ
อืม
เอาใบอันนั้นขังนี่จะมีแดดบอสมมุติไหม
เขายังจะเฮ็ดดอก อืม
บริยานแดด
โอ้ลุงยังเสียเอาไปอีเนาะ
เอาสิเฮ็ดต่อเอา
ยามฝน
ลูกยังจะเฮ็ด
ไปพุ่นบ่
มันจะพากันละเปะบ่ได้
อยู่
เขาสิเฮ็ดหมดนี่แหละเนาะ
อืม อืมลูกยังจะเฮ็ดอยู่
แม่นมันแดดอยู่
อืม กินแล้วบอกแม่ไหมแม่ไหม
มาเด้อมากินข้าวน้ำปูชานเด้อ
ตักแตนนั่นนี่ขวดตักแตนนั่นแม่แม่
อืมเนี่ยเดี๋ยวขอยังนาที
เขาซื้อตักแตน
สุดยอด
ไปหน้าอยู่บ่มื้อนี้
อืม
อืม อันบ่ได้ไปนะบ่ได้ไปแต่เหิงแล้ว
คันไปคันไปนะสิไปนำ
อืมย้ายไปแล้วครับนาแต่
อืม
อืม
มีก็อีอย่างช่วงนี้ก็มีได้เอ็ดเผินเนาะตาเนาะไปหน้ากาเฮ็ดยามบ่ลงหน้าแล้วไปบ้านกา
อืม นาตายนาตายนาแต่ ย้ายไปแล้วแต่เช้า
อืม
ไปหาแง่ไข่มดแดงก็ย่านมันเจ็บ มันขบมันนักเลงใส่มดแดงได้เฮ้ย
ไปสองคนมีผู้หนึ่งปาดหายเนาะอืม
โอ้ยมันปัดบ่ไหวดอก
โอ้ย เมื่อนั้นแห่งตา
อืม
เล่านะเอาชนิดนักเลงเลย
บ่
ไม่ได้ใช้ไม้แย่เลยนี่เพิ่นอันโนเอาใช้มือโน้งลงมาหวายก็ว่ายายคือนักเลงแท้คอยบอก
คนเอาเลยเนาะ อืม
มันมียานเจ็บเลยเนาะว่ะบัดเพิ่นละเอาได้หั่นนะ
แม่พี่ คลิปนักเลงได้หลายค่ะ โอ้ย
อืม
แม่พี่
คลิปปนมดแดงนั่นบ่
อืม นักเลงยายจำลองจุกหมดแดงเลย
อืม
มันขอ
ไผไผสิกล้าเนาะแต่ข่อยก็ยังบ่กล้าเลยจกห้างหมดแดงโลด
ขออนุญาตเด้อตอนกินข้าวมาถ่ายบอกว่าเสียเสียมารยาทได้คุณครู
บ่กินโลดถ่ายถ่ายโลด <laughs> อืม
<laughs> กินเลย
ถ่ายโลด
<laughs> ว่าพิษว่าถือเนาะโอ้ย
อืม
โอ้ตรงนี้
ค่ะ
อืมลาบของผมไม่ได้กิน
คือเสียงยาอาชิบ่อยู่ข้างใน
แมน
แม่น
ยาคุณย่าไปอันอ่าหอยที่บ้านอันอ่านาป้าซักนะคะไปขัวแล้วบ่
หน้าหน้ายาบาดนะหัวโหนงนะ
น้องอัน
ก็ไปเอ็ดอันนี้ไม่แล้ว
น้องอะไรเดี๋ยวนี้
ตอนหัวโหนงเป็นโหนงมันหน้ายาบาดที่หินทาง
นี่แม่ก็โคเบิดแล้วบ่ยาย
ไปไปอยู่บ่
ก็เอ็ดอันนี้ยังไม่แล้ว
รู้แล้วไปไหมไปของเจ้าโทรหาอันป้าซักดู
อันนี้แม่หน้าเนี่ยไปซักได้หน้าอันนั้น
บ่ค่อย ค่อยค่อยจะให้เจ้าโทรหาป้าซักตุค่อยสิไปนามันน่ะ โทรให้แน่ยันยันตุค่อยไปยันยันเราบอกให้ขัวเนาะ ต้องขออนุญาตเราก่อนนะ
นี่ต้องบอกเราก่อน
เออต้องบอกเรา
น้อง น้องประธานนะน้องติดหน้าจะคอยน่ะ
ได้บ่ยายพอตา
โอ้ยหอยลายเด้อ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ไปไหม
น้องก่อน
น้อง
น้องหลวง
ค่อยสิไป
โล่งน่ะ
ไง
ทางพี่
อืม
มันโหมผมนะเนาะตาเนาะมันมีแดด
อืมผม
แม่นบ่ผู้
แม่น
เจ้าไม่ได้ขัวเจ้าไม่ได้ไปเจ้าชีหูจัก
โอ้เจ้าว่าคอยเกิดอยู่สิเลย
ยันมัน
อืมค่อยมีไปที่เดือนสองเดือนนี่เนาะ
แมง น้องหลวงใช่ไหมน้องหลวงใช่ไหม
อืม
โอ้แม่นเพิงนั่นละปลาล่อง
ประตู ประตูน้องหลวงใช่ไหม
ปลาล่อง
ฮะ
ประตูนองหลวงนั่นจะละได้หอยนะ
ไม่ต้องไปขออนุญาตเจ้าเจ้านาเพิ่นเด้อ
เธอ
เป็นอนุญาตกับ น้องประธานบ่
ซื้อมันน่ะซื้อหนองหลวงซื้อๆหนองมันใหญ่วัดหนองหลวง
มาน้องประธานเหรอ
หนองมีเจ้าของอยู่แต่ว่าแค่ซื้อมันน่ะ เขาเอื้อนมันหนองหลวงตะกี้นะมันหนองที่เริ่มมันน่ะใหญ่
ชื่อมันชื่อแต่ว่า
อืม อืม
มันซื้อเป็น
ต้องดูดูว่าใคร
เป็นน้องประธานเหรอวะลูก
แต่ไม่ใช่ของสาธารณะ
เออ
เนาะของมีเจ้าของอยู่นะเป็นของยายทาน
นั่นแหละต้อง ต้องไปขอยายไหม ขอเจ้านี่แหละ
โคหอยนะ
ขอกับตาก็ได้มั้ง
โคหอยนะไม่ต้องไปขอ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มา
น้องประธานหรือน้อง
อืม
กินข้าวแซ่บๆน้ำตานะคะเนาะ
ไม่พอนะโคหอยซื้อ
นี่นะคะ
คือโทรหากันได้เพิ่น
นั่นนาเจ้าบ่มีบ่พชปูเลาะนานะบ่ฮะ
โทรหาโทรหาอีทีบอก
ๆมี
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อยู่เหอเตอสาอัน
ขอบพระคุณค่
ห่อยัง
กก
ะ
ใช่
กกอัน
กระปูพอ
ขอบพระคุณที่ติดตามชมทุกคลิปนะคะ
อืม
น้ำมองอันอันต้นกอกล้วยค่ะบ่ปู่
ขอบพระคุณค่ะขอให้ เอฟ ซีทุกท่านอยู่ดีมีสุขร่ำร่ำรวยๆนะคะสวัสดี
ก็ไพ่หน้าแม่บี
ใต้
ค่ะ
เนี่ย
โอ้เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยไปมานาแม่ด อัน
แบบ
แม่ล้างเช่าปะ
อืมหน้าแม่บี
ลาได วันใดวันใดบอกมันได้หอยอยู่บ่หน่ายาลามบีนั่น
ได้มันชุ่มอยู่
กระปู
ยำมันไม่ได้กระตุกหอยนี่แหละ
น้องหลวงหลายกระหมูเนาะ
เออใครนะว่าเห็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็น้องหลวงแล้วล่ะ
เออนั่นละทำเข้าไปซ่อนก็ได้นะเว้ยเนาะ
อืม
อืม
เนาะเนาะหอยละหันน่ะนะ
นั่นแหละ
อ่ะโทรแล้วบ่
ถ้าเห็นน้องประชักก็ละได้ไปไปเอ้ย เห็นเล่าว่าไปแล้วป้าเฮาไปสามคน
น้องก็ซักนะบอก
เออ เห็นเขาเนี่ย
พักเสื้อไผ่อันนี้นะ
ถ้าเธอคนอยู่นี่นะ
เสื้อหลาน
ข้างหลัง
เสื้อหลาน
เธอลูกเธอหลานเนี่ย
เสื้อหลานเสื้ออันนั้นเลย ก็จะได้อัน
เดี๋ยวจะโทรแล้วบ่ป้าซักนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็โทรหาแม่เขา
แล้วเฮาก็สูงสีเย็นๆเฮาก็ไปใหญ่เอ้ยไม่สามไม่สี่ก็ไป
บ่ไปแล้วไปตอนนี้ล่ะ
บอก
บ่บ่บ่เขาเลยโทรหาป้าตักเลย
ค่อยไปตอนนี้เลย
ค่อยโทรหาแม่ตักเลย
มันค่ำมาแล้วค่อยบ่ไปมัน
หาเขาจะว่าแดดฮ้อน
มันเสียเวลา เสียเวลาเพื่อสิขัว
เขาจะว่าแดดฮ้อน
เอานองหลวงมันบ่ได้ฮ้อนนะมีต้นไม้หลาย
เออหาได้โฮมไหม
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
บ่มีในนองหลวงฮะก็หาเก็บผักมา
น้องโดนแล้วไม่ต้องเอาเสียม
ฮะ
ไม่ต้องเอาเสียมบ่ตา
เออ เฮ้ยน้องเท่านะอยุซิเลอร์บ่ได้หอยอยู่บ่
อืม
เอ็ดเลิฟเอาเสียบไปเอา
เขาไปลองอยู่ไกล
เอามือซะเอามือมันมันตุ้มเฮาเบาเดี๋ยวนี้
มือ
เอามันมันเป็น
นะ
เฮ้ยไม่ได้นะปะ
ขี้ตมอยู่บ่ตา
อืมน้ำมันแห้ง
ลองเอ้ย
ฮะ
ไม่ได้มันหวาวนะไม่ได้หอยได้
โอ้ยก็บ่ไปชุ่มชี่ชุ่มห้าแล้วเนาะ
หอยนะไม่ได้อึด
เออไม่ได้
แต่ไม่ได้ก็ยาก
ไม่ได้เออซ้ำนี้เด้อเฮ้ยเด้อ เออซ้ำนี้เด้อ
โอ้มันเป็นขี้ตมปูบอกว่าไปขั้นนะโห
เออบ่คันเอาเลย
อืม ไปเอาเลยน้องลง
อันเฮ้ยมะขาม
เออมันมันยังไม่ได้แห้งสนิท
อันเธอถามมะขามมันไปหาเห็นมะขามอยู่ไม่เห็นโตเขาเบา
บอก โอ้ยเจริญอาหาร
ไม่เนาะตาสวายแล้วไม่ได้กินข้าวอยู่เนาะ
สี่โมง
โอ้
สมสี่โมงครึ่ง
จน สี่โมงแล้วมันก็เมนนั่นแหละ
บักทองก็ชิมาแล้วเฮ้ย
กินข้าวเช้า
ปฏิให้แน่
ก็เขาจะหาก็กินนี่ละปู้แล้วก็มาหาเจ้านี่ละ
มันก็แซ่บเนาะ อืมแม่น
โอเคขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้กดกระดิ่งให้ยายด้วยค่ะบ๊ายบายไปก็เด้อ ไปไปพี่
ไปใส่
ไปไปหาหอยได้คันว่าไปก็ไปได้หิมา
น้องหลวง ไม่ไปก็ไป
เอาไปลงคลิปนะเฮือนแล้วก็พอดีอันนั้นไป
ไอ้เพิ่มหมูที่พ่อมาป่านี่มันละมีหนาวบอก
ฮะ
หมูนั่นละ ไปเอ๋เอามาอยู่เสื้อของฟิตบอก
ย่านแมนอยู่ไม่ใช่หนาวหรอมะ
มีมันละมีหนาวบ่ยันลืม
คอยว่าจะต้มข้าวเป๊ะเห็นเหรอยังไม่แรง
ยันลืมไหมอันนั้น เฮาตู้เย็นไว้
มันไม่ลืมหรอกไม่ลืมไม่ลืมหรอก
เออนั่นแหละเราเราโทรหาปฏิให้แไปเห็นอยู่มะขามมาหาบ่เห็นเล่าว่ะ
อ้าวนะคะขออนุญาตตาชานนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับ
กินข้าวกับอะไรคะคุณตา
มันได้กินข้าวเด้อ ตายางอยู่ ไปซื้อไปซื้อต้มมา
ต้ม
อันนี้ไปซื้อละลาบ
ลาบ
มันครัวจักแตน
ถั่วแมง ปลาสลิดทอดลวกผัก
มีลวกผัก อืม
ผักตาเป๊ะ
ข้าวหนาม ลกตะเปะ
<laughs> อืมร้านเพิ่นว่าผักตาเป๊ะ
จะเก้าจะเก้า
อันนี้ผักน้ำเนาะตาเนาะ
อืม
ก็ตลอด
ไปแล้วไม่เอไปแล้ว
ไปแล้วบอกมันไม่ได้ไรอันนั้นน่ะมันเว้าไม่ได้ไม่ซักนะ
เราบอกนะเพิ่นไอ้ดอก
เรา
เอ๊ะเขาว่าเราไปโกหอยมันน่าไม่ซัก
ไปหน้าไปหน้าห้อยพูนห้อยนะ
เนาะ
อืม
ตามนายกไปไว้ข้างหลังเลย
เขาไปแล้วเหรอ เขาเราไปนองโลงบอกเขาว่าน่ะ
อืม ไปกับน้องรู้
ก็คืออันนี้ยังไม่แล้วเอ็ดอันนี้แล้วกันก็ไปไม่ได้ตอนแรกตอนบ่ายอะไรไป
อืม คอยทางแยกเสื้อผ้าเขาอยู่ แยกว่าเสื้อตู้เสื้อเตียงยังไงท่านแยกอยู่
เอาเอาไปไว้ตอนนั้นแล้ว
เยอะนะเนี่ย
เออเออเอาเอาไปไว้
ย่าอย่าเอาย่าอย่าเอาใส่ชั้นเด้อ มันจะซุด
รู้แล้วแล้วเนาะ
แม่มันมันหลายพวดโอ้ยตัว ผมกิน
มากินข้าวได้มากินข้าวป่ะ
เอาเอาเสื้ออันนั้นแล้วยังเอาเสื้อ
เอาเลยครับตา
อืม
เอาเสื้ออันนี้บอก
มันใส่ไอ้ลังสีใดอยู่ครับใส่ตู้
เสื้อล่างเนาะ
ห้ามใส่ตู้ทุกนี้ครับมันรับน้ำหนักหลายมันสิพังมันสิห่างก่อนครับ
เออแม่นละเออเราเราเสื้ออันนี้ค่ะ
แม่นครับมันจะเป็นการ
สวยซ้ำ
มากินข้าวไหม
เจ็บมันเนาะเจ้าจานเอาเด้อ นี่ประมาณคันรถนึง
ไปแจกนะมันอย่างนั้นนะ
บ่บ่ได้แจกเด้อ ว่ายังมีจะแจกก็แจกเด้ออีเพเด้อ
แจกนะมันยังเหมือน
ของเจ้าของบ่มีไส้แจกไว้บ่
พระเวสสันดร พระเวสสันดรน้ำก็ยังเอาไปหมดลูกไม่ได้กิน
อื
เอาไปสันดอน
ม
โอ้ยนี่ค่ะไปโลก
ครับสำหรับ คลิปนี้ตาก็จบคลิปไปเลยนะครับผมครับ เอฟ ซี ก็มากดไลค์กดติดตามให้ตานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ